ให้ให้หาเราก็ได้ ไลฟ์ไหมครับ กดไลค์ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะขอภาพธรรมดาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวธรรมดาก่อนธรรมดาก่อนแป๊บนึง ได้ครับ
ไลฟ์ครับไลฟ์ครับ
ไลฟ์เลยไลฟ์เลยอ่ะ
พี่อาร์ต
และท่านรองจุรินทร์ที่นำโครงการประกันรายได้มาสู่
ราคาตกต่ำ
ขอขอบคุณกระทรวงพาณิชย์มอบคุณภาพชีวิตให้แก่เกษตรกร
การกับทางธกสด้วยแล้วก็ทางกระทรวงเกษตรด้วยตรงนี้ก็เลยได้เห็นโครงการ ได้สร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องเกษตรกรจริงๆนะคะเพราะว่าช่วยในการป้องกันความเสี่ยงเรื่องของราคาเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีและ
ที่กรุณามาร่วม งานวันนี้ครับ นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยปราโมทเจริญศรีครับ นายกสมาคมส่งเสริมเกษตรกรชาวนาภาคอีสานที่ เพื่อนเกษตรกร ผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ นโยบายเกษตรกรสำหรับพืชห้าชนิดคือข้าวมันยางปาล์ม นี้ครับขอแสดงความยินดีกับชาวนาทั่วประเทศด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือร่วมแสดงความยินดีและกราบขอบพระคุณนะคะท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์นะคะเรียนเชิญท่านยังคงอยู่บนเวทีเพื่อที่จะทำพิธีเปิดในครั้งนี้ด้วยนะคะซึ่งใน
สามสองหนึ่ง อ่ะเปลี่ยนแอคไหมเจมส์เปลี่ยนแอค
ขออนุญาตยกนิ้วครับเกษตรกรสู้ๆ ขออนุญาตครับ
โอเค
ก็เป็นเจ้าเอา
สามร้อย
ไปเออ
ไปรวยเก้าสิบมวยต่อตัน
มาอย่างไรลุง
ครับท่านครับในเรื่องของการจ่ายเงินประกันราคาข้าวให้กับเกษตรกรในวันนี้เนี่ยความพร้อมเป็นยังไง
ครับก็เรียนว่า โครงการประกันรายได้ของรัฐบาลนะครับซึ่ง มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการนะครับในส่วนของ จังหวัดบุรีรัมย์เรานะครับ วันนี้นะครับคาดว่าจะมีการโอนเงินตามโครงการประกันรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะฮะซึ่งเป็นการโอนในงวดที่หกนะครับจำนวนเกษตรกรเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น กว่ารายนะครับแล้วก็ ปริมาณเงินที่จะโอนประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านบาทนะครับซึ่งวันนี้ทางท่านเกษตรจังหวัดท่านผอ.ธกส.จังหวัดนะฮะก็มาร่วม เป็นกำลังใจนะฮะ ร่วมต้อนรับพี่น้องเกษตรกรที่จะมารับการโอนเงินนะครับ ซึ่ง ส่วนนี้เองนะฮะเป็นมาตรการหลักนะครับส่วนมาตรการเสริมก็จะมีเข้ามาอยู่สามมาตรการนะครับเรื่องของการฝากข้าวในยุ้งฉางกับธกส.ซึ่งท่านผู้อำนวยการธกส.เนี่ยท่านลงพื้นที่ตลอดท่านได้เตรียมการซักซ้อมกับ แต่ละสาขาอำเภอนะครับในการที่จะรับฝากข้าวในยุ้งฉางเกษตรกรนะเรามาตรการเรื่องการ เก็บสต็อกของผู้ประกอบการโรงสีนะครับในการชดเชยดอกเบี้ยนะฮะอันนี้ก็มีโรงสีเข้าร่วมโครงการแล้วสี่รายนะครับแล้วก็มาตรการเรื่องของการ เพิ่มมูลค่าข้าวของสถาบันเกษตรกรนะครับโดยการรวบรวมข้าวของสถาบันเกษตรกรนั่นดำเนินการโดยสหกรณ์การเกษตรสหกรณ์การตลาดลูกค้าธกส.แล้วก็กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนต่างๆอันนั้นก็เป็นมาตรการหนึ่งที่เข้ามาช่วยนะครับ ในส่วนมาตรการในอันหนึ่งที่ซึ่งหน่วยงานของกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์ทางธกส.จะร่วมกันก็คือการจัดตลาดนัดนะฮะข้าวเปลือกนะฮะโดย เราจะจัดที่ สถาบันเกษตรกรนะฮะซึ่งจะให้ความเป็นกลางกับพี่น้องเกษตรกรทั้งเรื่องของราคา การชั่งน้ำหนักการวัดสิ่งเจือปนนะฮะ การวัดความชื้นนะครับเรากำหนดไว้อยู่สาม สามครั้งด้วยกันครับที่สหกรณ์การเกษตรคูเมืองจำกัดสหกรณ์การเกษตรกระสังแล้วก็สกตหนองหงส์นะอันนี้เราเตรียมการไว้แล้วแล้วก็ครั้งแรกก็จะจัดวันที่ยี่สิบเอ็ด ถึงยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับที่สหกรณ์การเกษตรกระสังจำกัดนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะดึงราคาข้าวนะครับ ซึ่งในช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะต่ำลงเราก็พยายามดึงไม่ให้ไม่ให้ราคาเนี่ยตกต่ำนะครับเป็นมาตรการอีกอันหนึ่งที่จะมาเสริมครับ
ครับในงวดต่อไปเนี่ยครับตั้งแต่งวดที่เจ็ดเป็นต้นไปเราจะมีการประกาศในช่วงไหน
ครับก็ในเรื่องของการประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงนะฮะโดยอธิบดีกรมค้าภายในเป็นประธานก็จะมีการประชุมทุกสัปดาห์นะครับอาทิตย์หนึ่งก็จะออกครั้งหนึ่งนะครับในงวดที่เจ็ดเนี่ยก็จะมีการประชุมวันที่วันศุกร์นี้นะครับนะฮะว่าจะมี ได้รับการชดเชยส่วนต่างเท่าไหร่นะครับแต่งวดที่หกเนี่ยได้สามร้อยเก้าสิบหกบาทห้าสิบสามสตางค์นะฮะต่อต่อตันนะครับงวดที่เจ็ดก็ต้องดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องดูราคาในช่วงที่ผ่านมาว่าราคาในท้องตลาดนะฮะราคาของสมาคมโรงสีข้าวไทยราคา ข้าวสารที่ทอนจากข้าวเปลือกมาเป็นราคาเท่าไหร่ที่จะกำหนดเกณฑ์การอ้างอิงนะฮะอันนี้ก็ต้องติดตามดูต่อไปฮะว่าราคาในงวดที่เจ็ดนี้จะเป็นอัตราค่าชดเชยส่วนต่างเท่าไหร่นะครับ
ครับแนวโน้มราคาข้าวตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ราคาข้าวนะฮะในช่วงต้นฤดูเนี่ยราคาค่อนข้างแพงนะฮะจึงจึงทำให้ ไม่มีการชดเชยส่วนต่างด้านราคานะครับเพิ่งมาได้รับการชดเชยส่วนต่างด้านราคาในงวดที่หกนะครับ งวดที่หกก็คือถึงสิบแปดพฤศจิกายนนะครับแต่ราคาข้าวช่วงนี้นะครับก็เนื่องจากว่าผลผลิตออกสู่ตลาดมากนะครับก็มีแนวโน้มอ่อนตัวลงแต่ว่าในส่วนมาตรการของจังหวัดนะครับโดยท่านผู้ว่าการท่านท่านรองผู้ว่าการจังหวัดท่านชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์นะรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านก็ได้ มอบกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ดำเนินการในเรื่องของมาตรการต่างๆเพื่อที่จะ ไม่ให้ราคาตกต่ำนะครับ โดยอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับเรื่องของการฝากข้าวในยุ้งฉางส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือพี่น้องเกษตรกรที่มียุ้งฉางตากข้าวให้แห้งนะครับก็เก็บไว้เนี่ยยุ้งฉางไม่ให้ข้าวเนี่ยทะลักออกสู่ตลาดมากจนเกินไปนะถ้าข้าวแห้งเก็บไว้ยุ้งฉางเสร็จก็สามารถที่จะประสานทางธกส ที่อยู่ใกล้บ้านนะครับ จะมีทางธกสเนี่ยไปตรวจวัด ปริมาณนะฮะแล้วก็ วัดคุณภาพกรัมข้าวนะครับแล้วก็ทำสัญญากับธกสนะนี่ส่วนหนึ่งที่จะดึงราคาไม่ให้มันตกต่ำครับ ครับ
นะครับในช่วงนี้ฝนค่อนข้างที่จะตกหนักในบุรีรัมย์เนี่ยเรามีข้อแนะนำอะไรให้กับเกษตรกรบ้างครับ
ครับก็ต้องเรียนพี่น้องเกษตรกร นะครับว่าปีนี้เนี่ย บ้านเราฝนดีเหลือเกินตกตั้งแต่ต้นปีมาแล้วไม่มีช่วงทิ้งช่วงแม้แต่ขณะนี้ยังตกอยู่เมื่อวานเนี่ยผมก็มีโอกาสเดินทางไปอำเภอคูเมืองพี่น้องเกษตรกรก็ตากข้าวบนถนนน่ะนะเหมือนที่เราทราบกันเนี่ย หลายรายเก็บไม่ทันคิดว่าฝนจะหมดแล้ว นะครับก็ต้องเรียนฝากพี่น้องเกษตรกรว่าก็ให้ติดตามสถานไอ้กรมอุตุนิยมวิทยาที่เขาเตือนนะครับให้ท่านท่านสามารถดูได้เลยในสมาร์ทโฟนในโทรศัพท์มือถือ ค่อนข้างแม่นมากชั่วโมงต่อชั่วโมงเพื่อให้พี่น้องได้เตรียมการนะครับ เรื่องของข้าวเนี่ยก็ไม่อยากให้พี่น้องเร่งขายอยากให้ตากให้แห้งแล้วก็เข้าสู่โครงการจำนำยุ้งฉางของธกส พี่น้องก็จะได้เงินเพิ่มขึ้น นะครับอีกอีกตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ต้องจำนำไม่น้อยกว่าสามเดือนนะครับและอีกประเด็นที่สองก็เพื่อไม่ให้ปริมาณข้าวนี้ออกสู่ตลาดเร็วเกินไปจะกดราคาข้าวให้ต่ำลง นะครับสำหรับปีนี้เนี่ย ฝนดีนะครับในฝนดีก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อเสียประการหนึ่งก็คือว่าเกิดอุทกภัยขึ้นทุกอำเภอเลย นะครับปีนี้ปริมาณน้ำฝนจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย โดยเฉพาะในอำเภอเมืองถึง สองพัน มิลลิเมตรซึ่งสูงกว่าสถิติน้ำฝนเกินห้าสิบปีของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับโดยภาพรวมทั้งจังหวัดนี้ก็ประมาณเกิน หนึ่งพันหกร้อย นะครับก็ทำให้พื้นที่ลุ่มน้ำพื้นที่ลุ่มต่ำได้รับผลกระทบได้รับความเสียหายอย่างไรก็ตามพี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะท่าน รักษาการผู้ว่าการจังหวัดท่านชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ก็ได้เร่งรัดนะครับอยากให้ อยากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะเร่งช่วยเหลือพี่น้องโดยเร็วเพราะทราบดีว่าพี่น้องเดือดร้อน นะครับในระยะแรกเนี่ยเราได้ประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยระดับจังหวัดหรือเรียกชื่อสั้นๆว่าคชพจนะครับไปแล้วหนึ่งครั้ง นะครับก็พิจารณาให้ความเห็นชอบเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร นะครับ พื้นที่พื้นที่นาข้าวเนี่ย แสนสามหมื่นเก้าพันไร่เศษนะครับแล้วก็มีพืชไร่อีกสักประมาณ หกเจ็ดหมื่นไร่นะครับพืชไร่ส่วนใหญ่เป็นมันสำปะหลังหัวเน่านะครับรองลงมาคืออ้อยที่เราปลูกอ้อยแปลงเล็กในนาปีนี้ประสบปัญหาว่ามันมีฝนตลอดฤดูเลยนะครับก็ได้รับความเสียหายนะครับวงเงินขอรับความช่วยเหลือส่วนกลางนะครับสองร้อยหกสิบสองล้านบาทเศษนะครับ แล้วยังไม่พอนะครับ มันมีพายุโนรูเข้ามาทีหลังเนี่ยก็ น้ำเคยท่วมสมมุติว่าเคยท่วมนาเจ้าเดิมเนี่ยสามไร่พอนูโรเข้ามาเนี่ยมันก็เพิ่มเป็นห้าไร่ เนี่ยตอนนี้ก็กำลังเร่งสำรวจอยู่นะครับก็ก็ จะพยายามผมจะพยายามเร่งรัดให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับพายุโนรูนะครับ ก็คาดว่าปีนี้พื้นที่น้ำท่วมที่นานี่นะ น่าจะประมาณ สองแสน ไร่ นะครับถ้า สองแสน ไร่ก็ผลผลิตเสียหายไปส่วนหนึ่งแต่อย่างไรก็ตาม ข้าวในพื้นที่นาดอนซึ่ง จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย มีพื้นที่นาดอนมากกว่าที่ลุ่มพื้นที่นาดอนได้รับผลเต็มที่ก็คาดว่าปริมาณข้าวเปลือกปีนี้นะครับก็คงไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านตันข้าวเปลือก เพียงพอที่จะบริโภคในจังหวัดนะครับแล้วก็คาดว่าจะออกสู่ตลาดประมาณ หกแสน ถึง เจ็ดแสน ตัน นะครับเดี๋ยวนี้ก็โรงสีก็รับกันเต็มที่เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราปลูกข้าวมะลิ ข้าวมะลิเนี่ยโดยทั่วไปตามหลักวิชาการเนี่ยนะครับ เขาจะเก็บเกี่ยววันที่สิบห้าพฤศจิกา เพราะนั้นคนปลูกก่อนก็อาจจะมีเก็บเกี่ยววันที่สิบบ้างสิบเอ็ด สิบสองแล้วก็ไปถึงวันที่ยี่สิบ หลังจากวันที่ยี่สิบนี้จะน้อยแล้ว นะครับก็จะมีข้าวพันธุ์อื่นที่ข้าวเป็นข้าวหนัก ซึ่งปริมาณน้อยมากนะครับข้าวหนักข้าวเหนียวนี่รวมกันไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นข้าวมะลิแล้วก็จะเสร็จสิ้นในเดือนพฤศจิกา คราวนี้พี่น้องเกษตรกรที่ที่เก็บเกี่ยวเร็วนะครับ ก่อนวันที่สิบสองพฤศจิกาถึงวันที่สิบแปดเนี่ยที่งวดที่หกเนี่ย ตอนนั้นราคาข้าวดีอยู่ก็จะไม่รับส่วนต่างนะครับแต่ว่าพี่น้องที่เก็บเกี่ยวหลังจากนี้นะครับซึ่งจะเห็นว่าเป็นจำนวนมากถึง เจ็ดหมื่น รายในงวดที่หกงวดที่เจ็ดก็พอๆกันเพราะว่าเกษตรกร ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนกับเราเนี่ย สองแสนหนึ่งหมื่น รายเศษๆนะครับอันนี้เป็นเงินประกันรายได้ก็รอดูประกาศของของของทางพาณิชย์ว่าจะเท่าไหร่ในงวดต่อไปส่วนที่สองที่จะได้รับก็คือเงินเงินเรื่อง ค่าปรับปรุงคุณภาพนะครับไร่ละ หนึ่งพัน บาทรายละไม่เกินยี่สิบไร่ก็เห็นเห็นไทม์ไลน์ที่จะโอนแล้วว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับก็ประมาณ สองแสน กว่ารายเงิน สองพันห้าร้อย ล้านบาทเศษนะครับเม็ดเงินส่วนนี้ทั้งสองส่วนก็จะเข้ามา ทำให้เศรษฐกิจบุรีรัมย์ได้ขับเคลื่อนนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ